อย่าไปคิดอะไรให้มากมายฉันคนนี้ก็เข้าใจว่าเธอจะไปกับเขาและทิ้งฉันไว้ไม่เป็นอะไรที่เธอไปกับเขาก็เพราะว่าเธอนั้นมีใจอยู่กับฉันคนนี้มันทำให้ทรมานใจอยากให้เธอรู้ไว้ว่าฉันคนนี้ไม่มีอะไรไม่มีเงินไม่มีทองเท่าที่มีก็มีแต่หัวใจที่ทำให้เธอต้องอายไม่มีอย่างใครใครแต่อยากให้รู้เอาไว้ว่าฉันคนนี้ก็มีแต่หัวใจก็มีแต่ใจแค่เพียงเท่านี้ให้เธอคนดีเก็บไปทั้งใจถ้าไม่ต้องการก็ไม่เป็นไรแต่ I miss you ให้รู้เอาไว้ไม่ว่าจะนานแค่ไหนให้เธอคนเดียวเรื่อยไปจะนานเป็นล้านปีตราบชั่วชีวิตหรือสิ้นอสงไขยเธอเธอจะรู้บ้างไหม ที่ตรงนี้มีใคร ยังเฝ้ารอแต่เธอไม่เคยไปไหน ให้แค่เธอคนเดียวทั้งใจ Love that never die ไม่มีวันที่จะเสื่อมคลายและฉันคอยยกให้เธอคนนี้รักดีๆที่มีให้เธอจะรอตรงนี้เสมอ ไม่ว่านานเท่าไรและต่อให้ฟ้าภูผาทะเลจะเลือนหายไป แต่รักฉันไม่เคยตาย ขอเพียงแค่เธอนั้นไว้ใจกับรักที่ฉันนั้นให้ไปก็อย่าไปคิดอะไรให้มากมายฉันคนนี้ก็เข้าใจว่าเธอจะไปกับเขาและทิ้งฉันไว้ไม่เป็นอะไรที่เธอไปกับเขาก็เพราะว่าเธอนั้นมีใจอยู่กับฉันคนนี้มันทำให้ทรมานใจอยากให้เธอรู้ไว้ว่าฉันคนนี้ไม่มีอะไรไม่มีเงินไม่มีทองเท่าที่มีก็มีแต่หัวใจที่ทำให้เธอต้องอายไม่มีอย่างใครใครแต่อยากให้รู้เอาไว้ว่าฉันคนนี้ก็มีแต่หัวใจก็มีแต่ใจให้ไปไม่เคยหลอกแค่อยากจะลองบอกไม่ใช่คนกลับกอกไม่ใช่มาแค่หยอกทิ้งไว้แค่อ้อมกอดกับเศษน้ำตาอย่างนั้นไม่เอาหรอกทุกคำที่พูดมันออกมาจากใจใช่เพียงลมปากที่ใครเขาพูดไปฉันยังเชื่อมั่นถ้าเธอลองเปิดใจความรักของเราย่อมเจอแต่เส้นชัยอย่าเชื่อคำคนอย่าสนคนนินทาถ้ารู้ฉันไม่ที่เธอไปไกลตาแค่พวกเศษสวะที่มันไม่เห็นค่าเธออยู่กับฉันเธอคือดวงดาราเพราะเธอมีค่ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใดเธอทูลความรักของเธอหนึ่งสิ่งใดแต่ถ้าวันไหนเข้ามาที่ขว้างใจให้รู้ฉันยังรักเธออยู่เรื่อยไป
ก็เอาแต่ smoking weed ตอนเมาก็จะพูดไม่คิดทำอยู่ประจำแบบนี้ฉันนั้นมันเป็นคนไม่ดี เธอคงจะทรมานกับคนอย่างฉันมานานอยากบอกเป็นครั้งสุดท้ายก่อนตัวฉันกำลังจะตายไม่อยากจะหลังให้มันเสียเวลาเพราะคนอย่างฉันมันไม่มีราคาทุกครั้งที่ทำเธอมีน้ำตาเธอเดินจากไปโดยไม่มีร่ำลาโอไม่รัตนาโปรดจงให้อภัยทุกเรื่องที่ไม่ดีที่ฉันทำลงไปและที่มาวันนี้ไม่ต้องการอะไรอยากบอกเพลงนี้ก็จะจากกันไปวะ
แต่อย่าไปคิดอะไรให้มากมายฉันคนนี้ก็เข้าใจว่าเธอจะไปกับเขาและทิ้งฉันไว้ไม่เป็นอะไรที่เธอไปกับเขาก็เพราะว่าเธอนั้นมีใจอยู่กับฉันคนนี้มันทำให้ทรมานใจอยากให้เธอรู้ไว้ว่าฉันคนนี้ไม่มีอะไรไม่มีเงินไม่มีทองเท่าที่มีก็มีแต่หัวใจที่ทำให้เธอต้องอายไม่มีอย่างใครใครแต่อยากให้รู้เอาไว้ว่าฉันคนนี้ก็มีแต่หัวใจ
ไม่มีอะไร ที่ Yeah อ่าฮะ PJ อ่าฮะ อ่ะ YoGo Yeah ฮ่าฮ่า <laughs>